น้องตัวร้ายของนายตัวแสบตอนที่ สี่สิบสี่ ภูธรถึงกับยิ้มไม่หุบเขาเพิ่งอนุญาตให้เพชรแท้พาปัญญาไปนอนค้างที่บ้านหนึ่งอาทิตย์ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องงานของรีสอร์ท แต่เพชรแท้ อยากจะสอนเรื่องทำธุรกิจให้กับปัญญาซึ่งเขาเห็นด้วย อาจเป็นข้ออ้างที่มันดูแปลกๆไปซะหน่อยถึงขั้นไปนอนค้างที่บ้านแต่เขาก็อนุญาตไปแล้ว มันไม่มีอะไรเสียหายเลย ตอนที่เพชรแท้มาขออนุญาตภูธร กมลก็อยู่ในห้องด้วย เขาเห็นด้วยกับการตัดสินใจของผู้เป็นพ่อแต่คนที่ไม่เห็นด้วยสุดๆก็คือโยธิน เขาจะไปบอกปัญญาว่าห้ามไปกับเพชรแท้เด็ดขาด แต่ถูกกมลขวางไว้แกจะทำอย่างนั้นไม่ได้พ่ออนุญาตไปแล้วแกอยากให้พ่อเสียหน้าหรือไง นี่อีกอย่างหนึ่งเพชรแท้ก็จะทำให้ปัญญา เก่งขึ้น เก่งบ้าอะไรล่ะ แกมองไม่ออกเหรอ ว่าเพชรแท้ต้องการอะไร ฉันว่า แกคิดมาก ฉันไม่ได้คิดมาก ฉันมองออก ว่ามันต้องชอบปัญญาแน่ๆไม่เอาหน้า คนอย่างคุณเพชรแท้จะมาชอบปัญญาได้ยังไง แกอย่ากังวลไปนักเลย ฉันรู้ว่าแกห่วงน้อง แต่ตอนนี้ มันดีกับพวกเราอยู่แล้ว หากวันข้างหน้า เกิดอะไรขึ้นมา เราจะได้ขอความช่วยเหลือจากเขาได้เฮ้อ ทำไมเราต้องขอให้มันช่วยด้วย แกก็เห็นแม้แต่ไอ้ใหญ่ มันก็ยังพยายามตีสนิทกับคุณเพชรแท้เลย ฉันว่า ต่อไปเราอาจจะได้พึ่งคุณเพชรแท้ก็ได้ ปัญญาสนิทกับเขามันเป็นการดีสำหรับเรา ไม่ใช่สิพวกเรา ด่านะแกใจเย็นหน่อยเถอะ โยธินทำอะไรไม่ได้เลย เขารู้สึกเป็นห่วงปัญญามาก ส่วนปัญญาก็งงสุดๆพ่อเขาต้องไปนอนค้างบ้านเพชรแท้ เพชรแท้พาเขาแวะไปที่บ้านเพื่อเอาเสื้อผ้าสองสามชุด จากนั้นมาที่บ้านของเพชรแท้ นอกจากทำอาหารแล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไร มื้อนั้นทุกคน มีความสุขกับอาหารของปัญญา มีแต่อาหารแซ่บๆทั้งนั้น ยกเว้นของเพชรแท้ที่ปรุงเป็นพิเศษ ที่รสชาติไม่จัดจ้านและไม่เผ็ดมากนัก เพชรแท้กินไปก็มองน้องไป ดูเหมือนปัญญาจะมีความสุขกับการกินเป็นพิเศษ ดูน้องจะอร่อยกับอาหารทุกอย่าง ไม่เฉพาะของที่ตัวเองทำ นายเอาเพิ่มหน่อยไหม ไม่เอา เพชรแท้ปฏิเสธ ต่อให้เขารู้ว่าอาหารที่น้องทำอร่อยมาก แต่มันอิ่มเกินที่เขาจะกินมันต่อไปได้ ถ้าอย่างนั้น ฉันว่า กินของว่างหน่อยไหม ก็ฉันบอกว่าฉันอิ่มไง แล้วทำไมต้องดุด้วยอ่ะ ก็ ก็ ก็ฉันบอกว่าฉันอิ่ม ฉันจะไปรู้เหรอ อิ่มของนายกับของฉันไม่เหมือนกัน ฉันอิ่มข้าว ฉันยังกินขนมได้เลย อ้าว อย่างนั้นเหรอ อืม ฉันผิดเองแหละ ไม่ชัดเจนเอง ฉันไม่โกรธนายหรอก ไม่รู้ว่าจะโกรธไปทำไม แล้วคืนนี้ฉันจะนอนที่ไหน ห้องฉัน ห้องคุณ อืม จะนายหรือจะคุณก็เอาสักอย่างสิ ก็อารมณ์มันพาไป บางทีมันก็นึกไม่ออกว่าต้องเรียกยังไงนี่ ทำไมต้องวุ่นวายกับคำเรียกด้วย อยากให้เรียกพี่ แบบนั้นได้หรือเปล่า โอ้ยไม่ได้หรอก คุณไม่ใช่พี่ผมซะหน่อย ก็ลองเรียกดูก่อน ไม่เอาอะ มันไม่ใช่ ตามใจ คืนนี้นอนห้องฉัน ห้องคุณ แล้วคุณจะไปนอนไหนล่ะ เราก็นอนด้วยกันนี่แหละ อ้าว ต้องนอนด้วยกันด้วยเหรอ ผมเป็นแขกที่คุณเชิญมานะ ก็ฉันไม่ได้จัดห้องเอาไว้ ก็ต้องนอนห้องฉันไปก่อน หรือว่ารังเกียจ ไม่ไม่ไม่รังเกียจหรอก เพียงแต่ว่า ผมนอนดิ้นนะคุณ ไม่เป็นไร ฉันไม่ถือ จริงนะ จริง ถ้าอย่างนั้น ผมไม่เกรงใจนะ ไม่ต้องเกรงใจหรอก ดี ถ้าอิ่มแล้วเดี๋ยวผมจะไป ไปไหน จะขึ้นห้องเลยเหรอ กินข้าวอิ่มแล้วก็ต้องนั่งย่อยอาหารก่อนสิ ไม่ใช่ไม่ใช่ คือผมจะไปพบพี่ชายอ่ะ ตอนนี้เนี่ยนะ ใช่ เดี๋ยวพี่ผมจะมารับที่นี่ แล้วจะกลับเมื่อไหร่ ผมยังตอบไม่ได้หรอก ฉันจะให้คนไปรับ ไม่ต้องหรอกคุณ เดี๋ยวพี่ผมมาส่ง พี่คนไหน ทำไมคุณถามเยอะจัง ตอบ พี่โยธิน ถึงปัญญาจะไม่ค่อยเข้าใจกับคำถามของเขานัก แต่รู้ว่าตอนนี้เขากำลังหงุดหงิด จากคิ้วที่ขมวดเข้าหากัน และสายตาดุๆของเขา ดี อยากไปไหนก็ไป ฉันไม่มีสิทธิ์ห้ามอยู่แล้วนี่ ขอบคุณครับ ถึงเขาจะพูดประชด แต่ดูเหมือนน้องจะไม่รู้ แถมเดินไปรอพี่ชายที่หน้าบ้านอีก น้องไปจริงๆ มันจะดีอยู่แล้ว แต่ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย ไปเอาเหล้ามา อะไรครับเจ้านาย ดื่มเหล้า ทำไมฉันจะดื่มไม่ได้ ไปเอามา ครับนาย เพชรแท้ดื่มเหล้าราวกับน้ำ หวังดับความร้อนรุ่มที่อยู่ในใจ ติดกับอีกคนหนึ่งที่นั่งหน้าบานมากับพี่ชายอย่างปัญญา หารู้ไหมว่าพี่ชายคนนี้ รักปัญญามากแค่ไหน ยอมทิ้งเมียทั้งหญิงทั้งชายเพื่อมาพบน้อง หวังจะให้น้องอยู่ที่คอนโดกับตน วันนี้เขามีนัดกับมาตาที่บ้านของเธอ รวมถึงไปรับเมธีที่สนามบินในวันนี้ด้วย ซึ่ง เขาไปบ้านของมาตาก่อนหรือไปรับเมธีทีหลังก็ได้ หรือไปรับเมธีก่อนแล้วค่อยไปบ้านของมาตามันก็ย่อมได้ เรื่องเวลาไม่เป็นปัญหา แต่เขาทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง เพราะปัญญาคนเดียว พี่โยธินที่เราจะไปที่คอนโดกันใช่ไหมครับ ใช่ พี่ไม่อยากให้ปัญญาไปนอนค้างบ้านไอ้เพชรแท้ ทำไมล่ะครับพี่ไม่ไว้ใจมัน คืนนี้ไปนอนที่ห้องพี่ แต่ว่าจะดีเหรอครับ ถ้าพ่อรู้เรื่องนี้ต้องโกรธอีกแน่ ไม่ต้องไปสนใจหรอก พ่อก็โกรธอยู่แล้วล่ะโกรธทุกคนทุกเรื่อง ไม่โกรธก็จะเพราะไอ้วันเสาร์คนเดียว พี่โยธิน หรืออยากจะกลับไปหามันพี่จะได้วนรถไปส่ง ไม่ไม่ผมไม่อยากให้พี่โยธินโกรธ ไปกับพี่ก็ได้ครับ มันจะดีอยู่แล้วเพราะปัญญา ยอมไปนอนที่ห้องของเขาโดยไม่กลับมาหาเพชรแท้แต่มันมาเสียตรงที่ว่าทั้งมาตาทั้งเมธี มาหาเขาหลังจากนั้น เขากลัวว่ามาตา จะพูดเรื่องของเขากับเธอ ยังโชคดีที่เธอไม่พูดเรื่องนี้ขึ้นมา แต่สีหน้าของเธอแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่พอใจ เพราะเขาต้องง้อเมธี กว่าจะสงบลงได้ก็ใช้เวลานานพอสมควร เป็นเพราะเมธีอารมณ์ไม่ดี เขาจึงอาสามาส่งมาตาที่รถ แล้วเขาก็ง้อเธอในตอนนั้น เมื่อเมธีอยู่ตามลำพังกับปัญญาและรู้ว่าที่โยธินไม่ไปรับเขา เป็นเพราะไปรับปัญญา ปัญญาเผลอพูดออกไป แต่เมธีไม่ได้คิดอย่างนั้น คิดว่าปัญญาคงรู้ว่า โยธินรักตัวเองมากกว่าตัวเขาที่เป็นแฟน เขาตวาดเสียงดังและไล่ปัญญาออกจากห้องแต่ปัญญาก็ไม่ไป สองคนเกือบลงไม้ลงมือกันแล้วถ้าโยธินไม่มาซะก่อน อะไรกันอีกเนี่ย ก็คุณจะให้น้องคุณค้างที่นี่ได้ยังไง ในเมื่อผมก็อยู่ทั้งคน ไม่เอาสิเราก็นอนด้วยกันสามคนก็ได้ ปัญญาก็น้องผม น้องคุณผมรู้ แล้วเราจะนอนกันยังไง ก็เดี๋ยวผมนอนกลาง คุณนอนข้างหนึ่งปัญญานอนข้างหนึ่งก็ไม่เห็นจะมีปัญหาเลยนี่ มีใครเขาทำอย่างนี้กันบ้าง ผมไม่เข้าใจคุณเลยอ่ะ คุณรักน้องผมเข้าใจ แต่แบบนี้มัน โยธินเริ่มทะเลาะกับโยธินจนทำให้ปัญญา ขอกลับบ้านเพราะเป็นห่วงความรู้สึกของพี่ชาย มันเลือกไม่ได้อยู่แล้วระหว่างน้องกับเมีย จะกลับจริงๆเหรอ จะกลับบ้านใช่ไหม โยธินถามย้ำเพราะเขาไม่ต้องการให้ปัญญากลับไปที่บ้านของเพชรแท้ ครับพี่ปัญญา ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ไปส่ง ไม่ได้นะ คุณห้ามไปไหนทั้งนั้น ถ้าคุณไป ผมก็จะไปเหมือนกัน แล้วจะไม่กลับมาให้คุณเห็นหน้าอีก ปัญญาถึงกับถอนหายใจ แล้วมองหน้าโยธิน ไม่เป็นไร พี่เรียกรถให้ผมก็พอ ก็ได้ ถ้างั้น ไปรอข้างล่างนะ เดี๋ยวพี่ตามไป ครับ ปัญญาเดินออกจากห้องไปแล้ว เมธียิ้มด้วยความพอใจ ก่อนที่จะ ขยับแล้วคว้าแขนของโยธินไว้ เมื่อเขาออกจากห้อง คุณจะไปไหน ผมจะไปส่งน้อง ถ้าเรื่องแค่นี้คุณยังจะห้ามผมอีก คุณอยากจะไปไหน ผมก็จะปล่อยคุณ โยธิน ปล่อย โยธินสะบัดมือของเขาออกจากการเกาะกุมของเมธี เขาไปส่งน้องชายให้ขึ้นรถเพื่อความแน่ใจ อะไรทำให้เขาคิดไม่ได้ว่าควรให้น้อง นอนที่ห้องของกมลก็ได้ ถึงแม้กมลจะไม่ได้อยู่ที่ห้อง แต่เขาคิดช้าไป เพราะเขาส่งปัญญาขึ้นรถไปแล้ว ทางเพชรแท้ก็เมา เมาจนลูกน้องประคองขึ้นไปบนห้อง ปัญญากลับมาก็รู้ว่าเขาเมาจากลูกน้องของเขา เขาไม่รู้ว่าจะจัดการกับคนเมายังไง แต่ที่ทำให้ปัญญาถึงกับหลุดหัวเราะ คือเพชรแท้กับนุ่งแต่ชั้นในตัวเดียว แล้ว body ของเขามันก็ perfect มาก ปัญญาสงสัยว่าทำไมเขาถึงได้หุ่นดีขนาดนี้ น้องเอานิ้วไปจิ้มตามตัวเขา จากที่ยืนจิ้ม ก็ขึ้นเตียงและนั่งจิ้ม แบบตั้งอกตั้งใจ จิ้มบนซิกแพคของเขา ตรงหน้าท้องที่มันได้รูป นิ่มแฮะ แต่ปัญญาก็ต้องสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงของเพชรแท้ ที่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้หลับ แต่เขารู้สึกตัว แถมยังปรือตามอง ปัญญาอีก จิ้มพอหรือยัง จิ้มอะไร ต่อไปก็ถึงตาฉันบ้าง ปัญญาร้องด้วยความตกใจ เมื่ออยู่ๆเพชรแท้ ก็พลิกตัวกดเขาให้นอนลง แถมยังขึ้นคร่อมตัวเขาอีก เสื้อของเขาถูกดึง คราวนี้เพชรแท้ใช้ปากจิ้มตามตัวเขา ซอกคอ รวมถึงเนินอกน้อยๆ ทำอะไรอ่ะ ปล่อยนะเพชรแท้ ไม่ ฉันจะไม่ปล่อย เขาพูดด้วยความเมาบวกกับความรู้สึกที่มันอยู่ในใจมานาน ปัญญาไม่แค่ถูกดึงเสื้อ ทางกางเกง น้องรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น และชอบเวลาที่เขาสัมผัสร่างกาย เหมือนร่างกายกำลังจะละลายไปในอ้อมแขนของเขา น้องอ่อนละทวย จนทำให้เพ้อจูบเพชรแท้ ด้วยจูบที่เงอะเงอะงะงะเพชรแท้ก็เลยเป็นฝ่ายนำและสอนจูบ จูบที่บรรจง รวมถึงร่างกายที่กำลังประสานเป็นหนึ่งเดียว ปัญญา ถึงกับ สั่นสะท้านไปทั้งตัว ด้วยอารมณ์พิศวาสของเพชรแท้เขาพยายามจูบปลอบประโลมทำให้น้องยอมเป็นของเขาทั้งคืน ปัญญาตกเป็นเมียของเพชรแท้ เช้าวันรุ่งขึ้นมันควรจะมีเรื่องดีๆระหว่างเพชรแท้กับปัญญาแต่เพชรแท้ก็อึ้ง เมื่อน้อง ไม่คิดว่าเรื่องเมื่อคืนเป็นเรื่องใหญ่ เพื่อนกันอาจจะมีเป็นอย่างนี้บ้าง แต่มันไม่ใช่หรือว่าปัญญาจะเคยทำแบบนี้กับเพื่อนคนไหน เพชรแท้โกรธมาก ออกปากไล่น้องออกจากบ้านนี่นายไล่ฉันเหรอใช่ ฉันจะไล่ แต่ว่านายให้ฉันมาค้างที่นี่อาทิตย์หนึ่ง เหลือตั้งหลายวัน ตอนนี้ไม่ต้องแล้วกลับไปซะแล้วอย่าเจอกันอีก นายเป็นอะไรอ่ะฉันไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเหรอ เฮ้ไม่เคยเข้าใจอะไรเลยสินะ ไปฉันบอกให้ไปไง เสียงตวาดดังลั่นทำให้ปัญญาถึงกับตกใจ แล้วน้ำตามันก็พลันไหลออกมา เขาทำอะไรผิดเหรอ เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ เพชรแท้โกรธเขาเรื่องอะไร ปัญญาไม่เข้าใจเหตุผลของเพชรแท้สักนิด เขาเดินออกมา พร้อมกับน้ำตาที่ไหลแม้แต่เสื้อผ้า ทั้งกระเป๋าก็ถูกวางไว้บนรถอยู่แล้วเชิญครับคุณปัญญา ปัญญาพยักหน้าขึ้นรถโดยมีโครงของเพชรแท้มาส่ง เพชรแท้เครียด เครียดกับเรื่องเมื่อคืนที่เกิดขึ้น ปัญญานอนกับใครที่ไหน น้องเห็นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติ มันควรปกติเหรอ ความที่เขาคิดมาก เขาก็โทรถามเรื่องนี้กับภูธร ภูธรถึงกับตกใจเมื่อเพชรแท้ ไม่อะไรกับปัญญาเมื่อคืนเขารู้ว่าเพชรแท้คิดยังไงกับปัญญา แต่ไม่คิดว่า เพชรแท้จะใจร้อนหลับนอนกับปัญญาในค่ำคืนวันแรกที่ไปนอนค้างด้วยกัน เขาไม่ห่วงเลยที่ปัญญาจะมีอะไรกับคนอื่นหรือเพื่อนสนิทก่อนหน้าที่จะมาเจอเพชรแท้ ปัญญาติดพี่ๆมากส่วนมากก็จะอยู่ด้วยกัน เพื่อนก็มีน้อย คุณไม่ได้หลอกผมใช่ไหมครับ ทำไมผมต้องหลอกคุณ คนที่ควรโกรธตอนนี้ควรจะเป็นผมมากกว่า ต่อให้ปัญญาจะเป็นผู้ชายแต่คุณก็ไม่น่าทำอย่างนี้กับลูกผม ที่ผมกล้าพูดกับคุณตรงๆคุณคงรู้นะครับว่าผมจะรับผิดชอบ ครับ แต่คุณจะรับผิดชอบยังไง ภูธรอึ้งรอบสองเมื่อเขาจะได้หุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากบริษัททั้งหมดที่เพชรแท้มีอยู่ มันไม่ใช่น้อยๆนี่ไม่ใช่สินสอด แต่เป็นค่าทำขวัญ ที่เขาให้กับภูธร คุณภูธรคงไม่โกรธนะครับ ภูธรยังปากแข็งยังรู้ว่าตัวเอง ถือไพ่เหนือกว่า นี่คุณคิดว่าผมขายลูกกินเหรอ ผมไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่ถ้าคุณจะปฏิเสธผมในตอนนี้คุณก็ทำได้เลยนะ แต่คุณต้องรู้ด้วยว่าผลกระทบที่จะตามมาจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ภูธรถึงกับยิ้มปลายสายคงไม่เห็นรอยยิ้มของเขา ภูธรถึงขั้นขู่เขาแบบนี้ก็แสดงว่า คงชอบปัญญามากๆไม่อย่างนั้นคงไม่กล้าพูดกับเขาอย่างนี้ ทั้งๆที่เขาเป็นว่าที่พ่อตา